สวัสดีครับ ผมช่อง Paii Pakorn Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำไอติมกินเองกันนะครับ เรามาเริ่มดูส่วนผสมกันเลยนะครับ นี่นะครับไม้ไอติมนะครับ แล้วก็แม่พิมพ์กับที่ปิดแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ซองโอวัลติน แล้วก็นม แล้วก็น้ำแข็งกับถ้วย แล้วก็แม่ แล้วก็ทัพพี แล้วก็ฝาของเครื่องปั่น เรามาเริ่มทำกันเลย ไปกัน ก่อนแรกก็ต้องเทน้ำแข็งลงไปข้างในนี้ก่อนนะครับ เอาจริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทัพพีก็ได้นะครับ ต่อไปนม อ้าวลืมบอก กรรไกรก็ต้องจำเป็น โอวัลติน เททั่วนะครับ ต่อไปก็ทำการปั่นกันเลย เอ้ย เดี๋ยวใส่นี้ก่อน ต้องดูด้านหน้าก่อน โอเค เอาหรือยังครับ ทุกคนพร้อมหรือยัง บอกว่าพร้อมแล้วลุยกัน โอ้โห ทุกคน ดูสิครับ เนี่ยมันน่ากินมากเลย ถ้าผมมีโล่ YouTube นี่ผมจะเอามาเป็นประกันเลย แต่ผมไม่มีเพราะว่าผมเป็นเด็กที่ทำ YouTube 4 คลิป แต่นี่คลิปคือคลิปที่ 5 ของผมนะครับ เราไปทิ้งขยะกันก่อนนะครับผม ไปกันเลย แล้วเราก็เริ่มเอาพวกนี้ออกก่อนนะครับผม บิดเปะ ยกขึ้นมานะครับ เท ส้อม ส้อมก็คือวัตถุดิบเหมือนกัน แล้วนี่คือมังคุดที่สุกแล้ว
ลูกชาย
กำลังทำคลิปอยู่พ่อ
ทำอะไรอ่ะ
ไอติม แล้วก็เสียบ โอ้เสียบง่ายมากนะครับทุกคน เอ้ากุ้ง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  ได้แล้วนะครับ ไปเปิดช่องฟิตกันเลย เลี้ยวก็หยิบนะครับผม หยิบแบบค่อยๆนะครับ ว้าวไปเลยเอาเฮ้ย โอ้โหวางอย่างนิ่มเลยอ่ะเฮ้ย นี่นะครับน้ำของที่ผมปั่นไปเมื่อกี้นี้นะครับ มาชิมกันเลย อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมให้10เต็มเลย ระหว่างที่ผมรอเดี๋ยวผมจะไปล้างตรงนี้ก่อนนะครับไปล้างกันเลย โอเคนะครับครบ5 ชั่วโมงแล้วนะครับการแช่ไอติมนะครับเรามาเปิดดูกันเลย โอ้ยแข็งแล้ว โอ้แข็งเลย เรามาแกะกันเลยนะครับ โอ้โห น่ากิน เราจะมากินกันเลย ผมว่าไอติมมันต้องอร่อยกว่าโค้กแน่ๆเลยครับ จริงด้วยครับ ไอติมอร่อยกว่าโค้กเอ้ยเป๊ปซี่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน